เดี๋ยวผีมันออกผมก็เลยขึ้นมา
ไม่ใช่ว่าประมาณกี่โมงเอาเวลาก่อน
เอาประมาณ3 โมงเฮ้ย 3 โมงกว่าๆเนี่ยครับ
3 โมงเช้าหรือเย็น เช้าหรือเย็น
เย็นครับ
เย็น ตาเห็นยังไงมั่งตามาทำอะไร
ผมสิมาเห็นหน้าอย่างนี้นี่หน้าผม
มาเฮ็ดนา แล้ว
ผมว่าเก็บเห็ดกันเห็ดมันออกนี่ก็ผีก็ซ้ายนี่
แล้วสิ่งที่ตาเห็น
เห็นกับผมบ้านเห็นนะอย่างมานี่ก็เห็นตั้งแต่ผู้หนึ่งนอนอยู่นี่ นอนอยู่สวมนี่
คนเฒ่าคนหนุ่มนอน
บ่ได้สังเกตว่าคนเฒ่าคนหนึ่งก็ผู้หนึ่งนอนอยู่ ว่าในว่าอุ้มนี่สิเหรอ
ไม่บอก
อุ้มวางนี่ล่ะ
ตรงนี้คนหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่
แล้วก็ตรงถนนคนหนึ่ง
ผู้
ตลาดนัดแยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นี่นอนอยู่ข้าง
คือเห็นนี่นอนอยู่แล้ว
ตามที่เป็นข่าวนะครับพี่น้องครับก็คือนายฮ้อยนะครับ
นอนอยู่แล้วครับว่าไปเห็นหนังจากเนี้ยว่านั่นบ่เห็น
รถอะ
บ่เห็น
นายฮ้อยนะครับไปขายงัวอยู่ตลาดนะครับ
รถไม่เห็น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่ทาง
แล้ว ตายเห็นแล้วทำไม
กาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ
ทำไงต่อ
ว่าผมก็กลับไปเท่านั้น
สองพ่อลูก
แล้วไม่แจ้ง
ไปมา
นะครับนายฮ้อยนะครับขาย
ตำรวจ
ว่าได้แจ้งแล้วครับผมก็ว่า
งัวใดนะครับถือล่วงไปชิงทรัพย์นะครับ พี่น้องครับกะ
จะคนที่เป็นหยังว่าเป็นหยังว่าได้แจ้ง
น่าสงสารเลยทีเดียวครับพี่น้องครับการสูญเสีย
ไม่ได้เข้ามาดูเลยว่า
ว่าครับว่าได้เขามาอยู่ผู้ไกลๆผมครับ
เทื่อนี้ครับพี่น้องครับอาชีพนายฮ้อยนะครับเป็น
แล้วไม่เรียกไม่อะไรเลย
อาชีพที่
ว่าได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์ดังอยู่
พกเงินหลายนะครับเป็นที่
เอาโทรศัพท์ดัง
ดังของคนนี้แหละ
ล่อตาล่อใจนะครับ
นั่นไปถาม
ประมาณ 3 ทุ่มกว่าเนี่ยฮะ
ของ ผู้บ่หวังดีนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ
บ่ได้ยินครับเพราะว่าผมตอน ตะเวนผมก็ได้มาตอนบ่ายครับ
ดูแลนะครับดูแลเจ้าของนะครับ พี่น้องครับดูแล
บ้านตาอยู่ห่างจากนี้ไกลไหม
เจ้าของให้ดีครับพี่น้องครับ
ผู้หลายบ้านของกูคนนะครับ
อาชีพนี่มันต้องพกเงินหลายคือว่าเด้อครับไปใส่มาใส่กับส่วนหมู่ส่วนพวกนะครับ ไปที่รับตาคนไปที่นั่นที่นี่นะครับเราก็ต้องมีการระแวดระวังให้มากขึ้นนะครับ พี่น้อง ช่องบารุซี่เกตนะครับ ผมบารุซี่เกตเองนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับ สองนายฮ้อยพ่อลูกนะครับที่ สูญเสียนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่พาน้องนะครับย่างเลาะชมงัวครับพี่น้องครับ พี่น้องครับงัวฮ้อยด็อกเตอร์นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้เอางัวจอยงัวโค้งนะครับ มา ตลาดครับพี่น้องครับ นี่ แม่ขาวนี่แม่นบ่
ครับ
แม่ขาวนี่ว่าเท่าไหร่ก่อนนี่
ขาย7,500ครับ
ขายไปแล้ว
ครับเขาก็ขน
เขาก็คุ้นนะครับ พี่น้องครับ7,500นะครับ พี่น้องโอ้ย กันอยากได้ราคาดีต้องคุ้นให้มันอ้วนครับ พี่น้องคันจอยๆแบบนี้บ่ได้ราคาเด้อครับเด้อ งัวจอยแบบนี้
อ้วนก็เป็นงัว20,000
อ้วนก็20,000นะครับฮ้อยด็อกเตอร์ว่า ตัวนี้เพิ่นเอามานี่7,500เพิ่นปิดไปแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ใส่บ้านนี่
ตัวละ8,500เอิ้นตัวนี้
ตัวนี้บ่ทันได้ขาย แม่ละ 8,500แม่ละ
เขาให้ตัวละ6,000
8,500นะครับ พี่น้องครับแต่ว่า เขาเจ้าให้ตัวละ 6,000ครับพี่น้องครับคันอ้วนนี่เป็นราคาใดคันว่าอ้วน
อ้วนก็ ลักสองนี้บ่นี้นะครับ
ลักสองบนนี้นะครับ เป็นไปได้ให้คุ้นให้มันอ้วนจะเอามาตลาดเด้อครับเด้อคันว่าสันเดราคาสิบ่ดีนะครับ พี่น้องขนาด หางด็อกเตอร์ว่าอยากได้ 8,500เพิ่นยังให้ 6,000นะครับ พี่น้องครับ
เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็ขายดีอยู่เลยครับ
ครับ อ๋อคันว่าอ้วนขายดี
เบียดก็ซื้อครับ
อ๋อ
คนบ่เข้าใจว่าอันนี้นะ
ครับ
แนะนำให้ก็คือคันอ้วนพยายามให้หาหลายๆ
ให้ยาหลายๆเนาะให้ยาให้ยังหลายๆนะครับพี่น้องครับ
งัวอ้วนบ่ได้ลงราคาครับแม่นละ40,000
ครับ
50,000เขาก็ซื้อกัน
อ๋อคันอ้วน40,000 50,000เท่ากับซื้อ
แม่นครับ
แมนนะครับพี่น้องครับใส่ของเฮาอีก
ตัวละ 8,000 ครับ
ตัวละ 8,000 อันย่างเมืองตัวละ 8,000 รอดหมื่นเบิร์ดนะครับพี่น้องครับ หอยด็อกเตอร์มาเนี่ย แม่ละ 8,000 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ปิดไปแล้วบ่
ปิดแล้วครับ
ปิดแล้วนะครับพี่น้องครับตัวนี้ปิดไปแล้วนะครับตัวนี้ปิดแล้ว เขาเป็นโค้งงัวโค้งเขาขุนนะครับพี่น้องครับของหอยด็อกเตอร์มาเนี่ย เอามากะขายดีครับพี่น้อง ขายดีเพราะว่าเป็นงัวจอยนะครับงัวจอยบ่มีราคาพวกที่ซื้อนี่ก็คือเป็นในห้อยในห้างนี่แหละครับเพิ่นซื้อไปเขาขุนนะครับเพื่อจะให้มันอ้วนนะครับพี่น้องครับ
ปะ
ไปคุณโต เจ้าบาท
นั่นคู่มันตัวนั้น
เจ้าบาท
8,500ครับเอิ้น
ตัวละ8,500
ต่อได้ได้ปะ
ต่อดอก
บ่
ขายบ่ได้เอาไปก็ได้ย่อ
เขาให้ตัวละ 6,000
ก็ให้ตัวละ 6,000 นะครับพี่น้องครับ
ก็เต็มหมดไทยบ่
ต่อกันตัวละ 5,000 ครับพี่น้องครับ ต่อหอยดอก ก็ให้6ตัวละ 6,000
แม่เดียวแม่น่ะเจ้า
แม่โค้ง
ไม่เดียวเขาถอดเขาขอ 7,000 แล้ว บ่ได้ตัวดอก ตัวมันยังชีวิตยังมาตลาดได้
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
ต่อกันนะครับพี่น้องครับหอยดอกโลดปวดผาดนะครับพี่น้อง จากตัวละ 8,500 ลดไปตัวละ 2,000 เหลือตัวละ 6,500 ครับพี่น้อง มองมันสิเอา นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองกันก่อน เอาฝากเบอร์ก่อนหอยดอก
088-2159687
ครับผมโทรมาขัดเหลือตัวใดนะครับอยากได้น้ำหอยดอกนะครับให้หอยดอกหางัวหายังไห้โทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่บรรยากาศครับพี่น้องครับเมื่อนี้ตลาดคึกคัก คึกคักอีหลีนะครับพี่น้องครับเบิ่ง มีแต่คน หมุนกล่องไปทางนี้มีแต่คนนะครับพี่น้องครับคนหลายกว่างัว มื้อนี้หางเวียดเข้าหลายนะครับพี่น้องตลาดนี้เวียดนามเข้ามาโอ้ย บ่แม่นสิ30-40คนบ่ครับมีแต่พ่อค้าเวียดเด้อครับเด้อ ว่าสาวครับ
สาวน้อยสวยๆครับ
สาวน้อยสวยๆครับพี่น้องครับ หัวหลุนเด้อครับเด้อ
หัวรุนครับผม
หัวหลุนนะครับ
มีให้เลือก4ตัวนะครับ
มาซีโตครับแม่สาวนะครับสาวน้อยๆสาวกำลังสีสาวอีหลีนะครับพี่น้องครับ
แมนครับ แม่สาวมา4ตัว แมนครับประกันตำหนิประกันคุณภาพ
ประกันตำหนิประกันคุณภาพนะครับตัวเฉลี่ยนี่เฉลี่ยความสูงนี่ประมาณเท่าใดนอสี่ตัวเท่านี้เอาเฉลี่ยคร่าวๆ
เฉลี่ยคร่าวๆนี่น่าจะอยู่ประมาณ128 130
อ๋อ
แม่น
128 ถึง 130นะครับเด้อ งัวเพิ่นนี่สี่แม่นะครับเอาเมาส์สี่ตัวจักบาท
ชุดนี้นะครับ4 ตัว
ครับ ครับ
3ตัวนี่ตัวละ 12,500
อ๋อสามตัวนี่ตัวละ 12,500ครับพี่น้องครับ
แม่นครับตัวนี้นี่ตัวใหญ่กว่าหมู่หนากว่าหมู่นี่
ตัวใหญ่
14,500
อ๋อ 14,500ครับพี่น้องนี่ตัวนี้เด้อครับเด้อ
แม่น ท่านใดสนใจ
เมื่อ ท่านใดสนใจรับประกันตำหนิ
ติดต่อสอบถามได้ครับผมประกันตรงนี้ครับส่งได้ออนไลน์ขายที่กันครับ
ทุก อ๋อออนไลน์ก็ขายนะครับพี่น้องครับ12,500นี่ตัวนี้นะครับเด้อ12,500ตัวนี้กับ 12,500ตัวริมก็
นี่ แมนครับ ตัวนี้ 12,500ตัวนี้ตัวเดียวนี่
12,500นะครับพี่น้องครับตัวนี้14,500ครับพี่น้องครับไป คัดใส่มาเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เบิ้งด้านข้างก่อนนะครับเด้อ เบิ้งด้านข้าง นี่ว่าเพิ่น เอามาฮะ4ตัวครับพี่น้องครับ
แมนครับสี่ตัวเมาหันเมาเบิร์ดแทงจะลดได้หลายครับ
คันเมานี่ลดได้อ้าวเว้าราคาเหมาเบิ่งประมาณคร่าวๆเบิ่ง
สี่ตัวนี่บ่
แม่น
สี่ตัวถามขันเมาเบิร์ดนี่ก็สิอยู่ประมาณ40,000น้อยๆครับ
ครับ40,000หน่อยๆ
นั่นแหละ
40,000หน่อยๆเด้อครับเด้อ คันผู้ใดสนใจอ้าวฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องครับ
เบอร์โทรนะครับ082ครับ
ครับ
869 8580ครับ
ครับ ครับผม
อำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษ
ห้อยกันทล่มเฮานี่ตัวห่างหยังเนาะซื้อจังไหนเนาะ
ซื้อหอยออฟครับ
ห้อยออบกันทล่มนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรเข้ามาหาเพิ่นนะครับพี่น้องราคาเหมายิ่งเหมายิ่งลดครับพี่น้องครับนี่งัวเพิ่นนะครับเด้อหันมาทางนี้งัวนอนครับพี่น้องครับ งัวบ่ยางเราเด้อครับพี่น้องครับเด้อ งัวเกิดงัวล้มกลางสนามครับ นี่ครับพี่น้อง บ่ลูกนี่จักบาทนี่มันถาม บ่ลูกจักบาทปะ
อ๋อตัวของเพิ่นตัว
บ้าบ่ลูกจักบาทก่อนนี่ ออนไลน์อยู่เพิ่นถามในกล่อง แม่น
โอ้จะได้8,000
แม่ลูกบ่ครับหรือว่าแต่แม่มัน
บ่แต่แม่มัน
แต่แม่มันเพิ่นว่า8,000เด้อครับแต่ตัวบ่ลูกคันแม่ลูกเท่าใดเนาะป๋า
แม่ลูกก็หมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่า
หมื่นเท่าไหร่ล่ะ
ใช้ของงัวนอน
14,500
14,500เด้อครับเด้อ
แม่ลูกละ 14,500
14,500 แม่ลูก14,500ครับพี่น้องครับเดี๋ยวกับลูกนะครับพี่น้องมันย่างมาอยู่เพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจว่า อันนี้ <laughs> ผู้สนใจว่าบ่ลูกเด้อครับเด้อ มันคนหลายนะครับพี่น้องครับ
พุทธลาธรรมา
มันบ่ลูกนะครับพี่น้องครับ นั่นละมองเพิ่นอยากได้เด้อครับเด้อ14,500ครับแต่แม่มัน8,000ลูกรวมแม่รวมลูก14,500ครับพี่น้องครับ
บ่เหยียบที่ว่าสาม
นี่ครับบังนูนนะครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับมื้อนี้เอาหยังมาแน่มื้อนี้
โอ้ยยังหัวหน่อยไอ้
ได้งัวหน่อยร้อยใด
104,000กว่า5,000เลย
เบิดแล้วบ่
ยังอยู่ครับ
เอาไปที่ละย่างไปเบิ่งว่าเฮาไป ย่างไปเบิ่งว่าหอยนวลนะครับเด้อ ราคาหลอดหมื่นคือกันครับพี่น้องครับ
ย่างไปหันบ่หัน
บ่มันจอดใส่
ผมบ่ทันหู
โอ้นี่นะครับเด้อ บังโนนครับพี่น้องครับของ สองตัวนี่บ่ครับ
สองตัวนี่10,000
สองตัวหมื่นเดียว
แม่
หมื่นเดียวนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ตัวนั้นน่ะ
คู่หนึ่งครับตัวแม่ตัวผู้นะครับ หมื่นเดียวครับพี่น้องครับ
หมู่นั้นขายเบิดแล้ว
เมื่อนั้นขายเบิดแล้วนะครับงามๆ
น้อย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 
อุ้ยงามๆนั่นปิดไปเท่าไหร่แม่ลูกนั่น
13,000 13,700
13,700 ครับพี่น้องขายไปแล้วนะครับ
ตัวนี้หมื่นตัวนี้12,000
12,000
ตัวนั้นก็12,000
คู่นั้นก็12,000นะครับ
ตัวนั้น3,000
ตัวนั้น
อีตุ่มอีตุ่มพูนไกลๆพุ่น
ครับผม
6,500
6,500ปิดเบิดแล้ว
ปิดเบิดเนี่ยเหลือสองตัว
โอ้ย เหลือโคมนี่นะครับพี่น้องครับแสดงว่า มื้อนี้ขายดีนะครับพี่น้องคนหลายเนาะมื้อนี้เนาะแต่งัวบ่หลาย
แต่ว่างัวบ่ค่อยหลาย
งัวเป็นหยังข้างนอกเขาคือบ่มาเขาหาบ่ได้บ่
ตกหาบ่ได้นะ
โอ้ฝนตกเลยบ่ได้ออกหางัว ฝนตกเลยบ่ได้ออกหางัวเด้อครับเด้อนี่งัวสิขายมี2ตัวแค่นี้แหละครับพี่น้องครับเหลือ2ตัวผู้ใดหาราคาอ่อนๆนะครับต่ำกว่า 5,000 นี่โทรมาครับพี่น้องครับ โทรมาหา หอยนวลเพิ่นนะครับเอาฝากเบอร์นะครับ
063
ครับผม
046
ครับ
0563
ครับผม ผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมา
ผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาเลย
ครับราคาหลอดหมื่นราคาใดก็ได้
ราคาไหนก็ได้
หาให้ได้เบิด
หาให้ได้เบิด
ครับ
แล้วก็ท่านจะขายก็โทรมาตาบอดหูขาดทางกิน
ครับ
ซื้อเบิดซุแนว
ซื้อวัตถุแนว
แม่นครับ
นะครับพี่กงพี่การเอาเบิดก็ให้เป็นงัวเนื้อ
เอาเบิดครับเอาเบิด
เอาให้เป็นงัวเนื้อได้ครับเด้อนะครับบังโนนครับอยากซื้ออยากขายโทรมาครับมันนี้ให้มันมานครับผม
มันหมานครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องครับของอาจารย์แซกด้วยครับเดินนำลูกทีมไปใส่นออาจารย์แซก อาจารย์แซกอาจารย์แซกอาจารย์แซกเอาไปใส่ครับผม
เอาไปส่งเขาครับ
เอาไปส่งเบิร์ดระบอกของเฮาโอ้ยขายดีครับนะครับมื้อนี้คนหลายกว่างัวครับพี่น้องครับตามที่สังเกตเบิ่งนะครับคู่นี้ขายไปเท่าไหร่อาจารย์
เบิดแล้วครับ 23,000ครับ
23,000นะครับตัว11,000ตัว13,000 นะครับ
ตัวละหมื่น 15,000ครับ
ตัวละ15,000ขายแพ็คคู่มื้อนี้เอามาจากตัวอาจารย์
เอามาหาครับ
เอามาหาเบิร์ดแล้วล่ะ
เบิดแล้วครับ
เบิร์ดแล้วนะครับเป็นมือหนึ่งที่ขายงัวดีนะครับพี่น้องครับของอาจารย์แสกด้วยครับเด้อ โอ้ไปแล้วครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์อาจารย์
095ครับ
ครับ ครับ
614 4761ครับ
ครับผมโอ้ขายดีขายดีครับบิ๊กหอยก็ขายแล้วครับพี่น้อง
ขายแล้วครับเรียบร้อยครับ
โอ้ปิดไปเท่าใดคมเนี่ย ตัวละหมื่นนะครับพี่น้องครับตัวละหมื่นเด้อ ตัวละหมื่นของบิ๊กหอยขายไปแล้วครับพี่น้องครับ ฉุกเฉินอีหลีครับมื้อนี้ไผก็ขายงัวดีมื้อนี้ โอ้ย จูงงัวกันบุญบันบุญบันเลยนะครับเด้องัวว่างๆครับมื้อนี้แต่ว่าคนหลายนะครับคนหางัวหลายแฮะ ครับพี่น้องครับ แม่ลูกแม่โครงใหญ่ๆครับพี่น้อง
แม่ลูกครับ
ลูกนอนอยู่
ลูกเทิกครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ว่าเท่าไหร่ก็แม่ลูกใหญ่ๆเนี่ย
ห้องไว้23,000ครับ
23,000ครับพี่น้องครับอุ้ยแม่เพิ่นสูงแฮงแม่เพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่เนาะ
ประมาณ150บวก
150บวกเนาะ แข้งขาดีเบิดนะครับพี่น้อง
แข้งขาดีประกันให้ครับ
ประกันพร้อมครับพี่น้อง รับประกันแข้งขาแม่เพิ่นใหญ่
หมดลูกประกันให้
แม่มดลูกกับประกันอีกนะครับ
กันเบิดครับ
ประกันเบิดหางยาวงามดีนะครับพี่น้องครับ ลูกประมาณจักได้จักตัวเนาะ
ลูกตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3แต่ว่าเป็นตาเลี้ยงลูกดีเนาะครับเนาะลูกเพิ่นก็งามงามงามนะครับพี่น้องครับ
เลี้ยงดีครับ
เพิ่นจูงอีกแล้วนะครับพี่น้องครับแม่ลูกขายไปแล้ว19,000นั่นเด้อครับงัวชาโลเล่19,000ครับพี่น้องครับอ้วนๆมีราคาเนี่ยครับพี่น้องคันจอยๆบ่มีราคา งัวแม่ลูกครับ23,000ครับสีแดง ปากใหญ่ๆแบบนี้กินหญ้าดีครับพี่น้อง งัวเพิ่นเอามาตัวในหอย
แต่ว่าแม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกนี่ล่ะ
ครับ
แม่ลูกนะครับเอามาคมนี่ล่ะ นะครับ เอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องเราเพิ่น
062
นางนำ
162
ครับ
0714
ครับผมห้อยหยังเนาะ
ห้อยตากันทล่มสีเกตครับ
ห้อยตากันทล่มเฮาเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ อยู่กันทล่มเฮาเอามาโคมหนึ่งครับพี่น้อง23,000ราคาต่อรองได้ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาครับพี่น้องในของในหลักมีอีก
มีครับ
ผู้ใดอยากเบิ่งนะครับบ่มักสองตัวบ่มักแม่ลูกมักตัวอื่น ได้คือกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหอยตาจัดให้ครับมื้อนี้ให้มันหมานครับผม
ครับ
ครับสวัสดีน้องผู้สาวครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
จ้า
มื้อนี้ได้จักตัวแล้วมื้อนี้
ได้ตัวหนึ่งจ้ะ
ได้ตัวหนึ่งตัวแบบใดเนาะ
ตัวแม่จ้ะ
ว่าแม่ราคาใด
2,500จ้ะ
2,500บ่มีหมื่นบ่มีหยังตัว
บ่จ้ะ
2,500บ่แม่นมันสิซ้ำหมานี่บ่
บ่จ้ะใหญ่เติบอยู่จ้ะ
ใหญ่ใหญ่อยู่
ประมาณซ้ำนี่แหละจ้ะ
อ๋อประมาณซ้ำตัวผู้นะครับน้องเพิ่นว่า2,500ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่จ้ะ
ตัวแม่เนาะ มันเปิดเท่าใดบาทเนี่ย
ผมสิขาย2,800
อ๋อเอากำไร300เอาฝากเบอร์ให้เพิ่นเนี่ยเพื่อมีเพิ่นอยากได้น้ำ2,800 ครับ
093 397
ครับ
2246จ้ะ
ครับผมงัวหน่อยงัวใหญ่มีเบิด
ว่าหน่อยบ่จ้ะอยู่ของมีแต่ว่าหน่อยจ้ะ
อ๋อเอาติดตามออนไลน์เบิ่งเอาเพิ่นว่า
ติดตามเฟซได้ที่เฟซโอเลิงจ้ะ
โอเหลิง
จ้ะ add ไลน์เบอร์ที่ให้ไปก็ได้จ้ะ
ครับ
จ้ะจ้ะ
นี่นะครับน้องโอเหลิงนะครับสาวงามประจำแยกการสร้างเด้อครับเด้อ ถ่ายลงเนี่ยปิดถ่ายบ่ได้ ปิดถ่ายบ่ได้ครับ แน่นโอ้ยแน่นแห้งมันมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้